ทำไมฮะชั้น14แตะไม่ได้หรือไงฮะเดี๋ยวผมจะเอาข้าวผัดกับโอเลี้ยงไปฝากครับ
ครับ ครับ
ท่านวิโรจน์นี่แหละครับโพ่งคำว่าสันดานกลางที่ประชุมสภา ผมยังไม่ประท้วงเลยเดชะบุญคนกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับเรากำลัง ดำเนินการ
บุคคลที่ได้รับอภิสิทธิ์ในการรับสิทธิในการรักษาตัวนอกเรือนจำ บนชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจ
ผมให้เกียรติท่านประธานให้เกียรติท่านผู้นำฝ่ายค้านที่สุดแล้วนะครับ
ถ้ายังมีพฤติกรรมยกมือขึ้นยกมือลงไอ้คำท่านไอ้คำนั้นที่ท่านพูดมันก็จะสะท้อนเข้าตัวท่านเอง
ถ้าต่ออีกผมก็ประท้วงอีกครับท่านประธานครับ
มีผู้ แล้วผมจะถามยังไงครับ
หมดเวลาแล้วครับ
ท่านผู้ประท้วงครับเวลาประธานจะเป็นคนดู
ไม่ดื้อดึงเลยนะครับถ้าลามไปอีกคือเลอะเทอะนะครับท่านประธานครับ
20 วิจบแล้วครับ ซ้ำร้ายความรู้สึก ถึงกระบวนการยุติธรรมแบบ2มาตรฐานกับรุนแรงมากขึ้น จากกรณีที่เราทราบกันดีครับว่ามีบุคคลที่ได้รับอภิสิทธิ์ในการรับสิทธิในการรักษาตัวนอกเรือนจำรักษาพยาบาลนอกเรือนจำ บนชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจ นะครับเทียบเคียงกับกรณีนักโทษอื่นๆแล้วซึ่งทั่วไป จะทราบว่ายากมากที่เราจะได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเหมาะสม นะครับหลายกรณีต้องอาการหนักจริงๆนะครับสุดท้ายนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ
ขอนิดเดียวครับจบแล้วครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมยืนขึ้นยกมือพ้นศีรษะ นี่คือการประท้วงตามข้อบังคับ ขอประท้วงผู้กำลังถามกระทู้สด ขณะนี้
ครับขอบคุณครับ
ผู้ถามกระทู้ได้ใช้เวลาหมดลงแล้วครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ แต่อันนี้ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็บอกว่า สุดท้ายแล้วที่มีการถามกระทู้สดหรือกระทู้ทั่วไป เวลา1 นาที2 นาทีนี้เราก็ผ่อนผันให้นะครับเพราะ
ขอบคุณท่านประธานครับและขออภัยท่านสมาชิกนะครับผมรบกวนเวลาอีกเล็กน้อยจริงๆครับสักไม่เกิน1 นาทีนะครับผมสรุปแล้วครับ ผมคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันตอกย้ำว่าและต้องทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงความเสมอภาคเท่าเทียมกันในกระบวนการยุติธรรมครับ รัฐบาลอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างครับแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยมีผู้ต้องขังที่ได้รับสิทธิไปรักษานอกเรือนจำเนี่ย เกิน120วันอยู่3คนครับ
ผมยังยกมือยืนขึ้นยกมือพ้นศีรษะเหมือนเดิม ผมให้เกียรติท่านประธานให้เกียรติท่านผู้นำฝ่ายค้านที่สุดแล้วนะครับ ท่านยังลามไปคำถามอื่นอีกท่านหมดเวลาจริงๆครับ ขอท่านประธานวินิจฉัยตามข้อ
ท่านประธานที่เคารพครับ
71 อย่างเคร่งครัดนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ผมขอประท้วงท่านผู้ประท้วงสักนิดหนึ่งครับ คือตามข้อบังคับข้อที่71ครับ ก็คือว่าคำวินิจฉัยของท่านประธานเนี่ย ถือเป็นเด็ดขาดครับ ในเมื่อท่านประธานก็วินิจฉัยแล้วแต่ก็ยังมีพฤติกรรมดื้อดึงนะครับยกมือขึ้นยกมือลงไม่จบไม่สิ้น
ครับ
ทำไมฮะชั้น14แตะไม่ได้หรือไงฮะเดี๋ยวผมจะเอาข้าวผัดกับโอเลี้ยงไปฝากครับ
ครับ ครับ ครับ
ท่านประธานครับผมยังประท้วงอยู่นะครับท่านวิโรจน์
ก็กรุณา คุณวิโรจน์รักษาช่วยรักษาคำพูดด้วยนะครับ
ยังเลอะเทอะอยู่นะครับ
ครับ
บอกท่านประธานว่าผมจำได้ว่าเมื่อการประชุมครั้งที่แล้วครับ ท่านวิโรจน์นี่แหละครับโพ่งคำว่าสันดานกลางที่ประชุมสภา ผมยังไม่ประท้วงเลย
ครับเอาเท่านี้แหละครับเรากำลัง
เดชะบุญคนกรุงเทพมหานครนะครับ
<laughs> ดำเนินการไปด้วยดีครับนะเรากำลังดำเนินการด้วยดีท่านผู้นำการงานก็ได้สรุปคำตอบแล้วนะครับท่านวิโรจน์ครับประท้วงครับ
คืออย่างนี้ครับท่านประธานครับจริงๆแล้วถ้าเกิด ทางท่านผู้ประท้วงเนี่ยเขาไม่พาดพิงผมนะครับผมก็คงจะไม่ขออะไรพาดพิงนะฮะ แต่เมื่อกี้เนี่ยนะครับ คนพูดคำนั้นเนี่ยมันก็ส่อถึงพฤติกรรมอย่างนั้นนั่นด้วยตัวเองก็ยังยืนยันนะครับว่า ข้อบังคับข้อที่71คำวินิจฉัยของประธานเป็นอันเด็ดขาด นะครับถ้ายังมีพฤติกรรมยกมือขึ้นยกมือลงไอ้คำนั้นที่ท่านพูดมันก็จะสะท้อนเข้าตัวท่านเองนะครับขอบพระคุณครับ
ไม่เป็นไรครับท่านประธานเดชะบุญชาวกรุงเทพมหานคร
ท่านชัยธวัฒน์คิดว่าท่านจบแล้วใช่ไหมครับครับครับก็ต้องขอบคุณผู้นำฝ่ายค้านครับเดี๋ยวนะครับ
ครับเมื่อกี้ผมพูดค้างไว้แค่บอกว่า
ขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณครับ
กรณีที่
ถ้าต่ออีกผมก็ประท้วงอีกครับท่านประธานครับ
มีผู้ แล้วผมจะถามยังไงครับ
หมดเวลาแล้วครับ
เรื่องเวลาประธานจะเป็นคนดูเวลา
เรามีข้อบังคับท่านประธานครับ
<coughs> ท่านผู้ประท้วงครับเวลาประธานจะเป็นคนดูประธานบอกแล้วขอเวลาผมคิดว่าท่าน ชัยธวัฒน์ ประเด็นท่านน่าจะจบแล้ว
ไม่ถึง 1 นาทีแล้วครับ
ผมไม่ดื้อดึงเลยนะครับถ้าลามไปอีกคือเลอะเทอะนะครับท่านประธานครับ
20 วิจบแล้วครับ
ครับเชิญ
มันหมดเวลาจริงๆครับอ่าน
ครับจะ
160นะครับ ขณะนี้กระทู้ที่3ก็ยังรอกันอยู่
ครับครับครับเดี๋ยว
ผมไม่ดื้อดึงหรอกครับผมไม่ใช่คนเกเรครับท่านประธานครับ
ครับ
ยืนยัน
ก็ ประเด็นนี้ผม คิดว่าเราได้ใช้เวลาที่ประท้วงกันประท้วงมาแล้วก็เสียเวลานะครับแล้วก็ประเด็นก็เข้าประเด็นเดี๋ยวท่านรองนายกตอบเลยครับคุณวิโรจน์ครับผมขอเชิญท่านรองนายกตอบก่อนครับ ครับท่านคุณธวัฒน์เดี๋ยวให้รองนายกตอบเดี๋ยวถ้ามีประเด็นที่ว่าติดใจเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีครับ
คือท่านประธานครับท่านรองจะตอบยังไงครับเพราะยังไม่ได้ถามเลยครับ
คุณธวัฒน์ถามผมนั่งฟังแล้วครับ
คือท่านประธานครับผมว่าการประท้วงยกมือไม่จบไม่สิ้นแบบนี้ครับผมขอให้ท่านประธานเนี่ยในเมื่อข้อ 71 เนี่ยคำวินิจฉัยของท่านประธานเป็นถือเป็นเด็ดขาดแล้วเนี่ยแล้วไม่ยอมปฏิบัติตามนะครับแล้วเมื่อกี้ยังพูดถึงท่านผู้นำฝ่ายค้านว่าเลอะเทอะอีกผมขอให้ถอด
ครับ เมื่อกี้คุณวิโรจน์ก็พูดไปเรื่องเลอะเทอะเหมือนกันเลอะเทอะไปมาผมคิดว่าเอาประเด็นนี้ขอไว้ก็แล้วกันครับเดี๋ยว <coughs> ท่านรองนายกจะได้ตอบ
กรณีที่ท่านพูดถึง ความเสมอภาคเท่าเทียม แล้วก็พูดถึง ชั้น 14 นะครับ ผมก็เข้าใจว่าท่านก็ ผมรู้สึกเหมือนกันแบบเดิมเหมือนกับเรื่องรัฐธรรมนูญมาตราหมวด 1 หมวด 2 ผมว่าท่าน ไม่ได้ทำความเข้าใจในรายละเอียดของกฎหมายที่ออกมาเรื่องนี้ให้ชัดเจน ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยท่านจะไม่รู้สึกเป็นแบบนี้ผมคิดว่า กฎหมายฉบับนี้เขาออกมาเพื่อให้เกิดความเสมอภาคเท่าเทียมนะครับ ไม่ได้เกิดในสมัยรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ ไม่ได้เกิดในสมัยรัฐบาลนี้เกิดมาก่อน เกิดมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วด้วยซ้ำไปซึ่งอันนี้ก็ต้อง ยกให้เป็นความดีของรัฐบาลที่แล้ว ที่เล็งเห็นว่า ในการนำผู้ต้องขัง ไปในเรือนจำในราชทัณฑ์ มันล้นจริงๆครับ